การเรียนชีววิทยาเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องเรียนเฉพาะในห้องเรียน เพราะฉะนั้นเราลองมาดูว่านอกห้องเรียนเนี่ยมีความรู้อะไรให้เรารู้เกี่ยวกับชีววิทยาได้บ้างนะ วันนี้เรามาดูในสวนกันว่า เราจะหาความรู้อะไรได้บ้างนะจากสวนนั้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนเนี่ย หรือเราสังเกตนะเราไม่จำเป็นต้องเรียงบทเพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดนะอย่างเช่นในสวนนี้มีอะไรให้เราดูบ้าง ในสวนที่นี่มีต้นไม้มากมายนะหรืออาจจะมีสัตว์บางอย่างเราก็ค่อยๆดูไป อย่างในกรณีของต้นมะละกอเจอต้นมะละกอก็ดูเรื่องใบมะละกอก่อนเลยนะ ใบมะละกอเนี่ยเป็นใบเดี่ยวนะคำว่าใบเดี่ยวหมายถึง simple leaf นะแม้ใบมะละกอจะมีรอยหยักมากมายแต่สังเกตว่าส่วนที่หยักเข้ามาตรงกลางเนี่ยมันหยักไม่ถึงเส้นกลางใบ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของเส้นกลางใบนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ยังใช้ส่วนที่ร่วมกันก็คือยังเป็นใบเดียวกันเราเรียกว่าเป็นใบเดี่ยวนะใบแท้ของมันเป็นใบเดี่ยว แต่ลักษณะของใบเลี้ยงเนี่ยจะเป็นใบเลี้ยงคู่นะ ถ้าดูตามเส้นใบนะจะเห็นได้ว่าเส้นใบแตกเป็นร่างแหนะเส้นใบแตกเป็นร่างแหเส้นใบนี่คือแนวของท่อลำเลียง นะเส้นใบไปที่ไหนก็คือลำเลียงน้ำแร่ธาตุต่างๆไปถึงนั่นนะ ตรงนี้เรียกว่าเส้นกลางใบนะเส้นกลางใบเราเรียกว่ามิดริบ ส่วนเส้นที่แตกแขนงคล้ายร่างแหพวกนี้เรียกว่าเวน V E I N เวนนะแปลว่าเส้นใบ ในที่นี้คือแตกเป็นร่างแหเป็นลักษณะเด่นของพืชใบเลี้ยงคู่นะ ทีนี้ คำว่าเวนในพืชเนี่ยหมายถึงเส้นใบแต่คำว่าเวนในสัตว์ V E I N เวนถ้าอยู่ในสัตว์แปลว่าหลอดเลือดเข้าหัวใจหรือหลอดเลือดดำนะซึ่งเวนในพืชคือเส้นใบหรือเวนในสัตว์คือหลอดเลือดดำเนี่ยมันมีลักษณะร่วมกันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือต่างก็เป็นท่อลำเลียงเหมือนกันนะเพราะนั้นไม่ว่าในพืชนะชั้นสูงหรือในคนหรือในสัตว์ก็ต่างมีท่อลำเลียงนะ ทีนี้ดูต่อไป สรุปใบมะละกอเป็นใบเดี่ยวนะแต่ว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ใบนะเป็นใบเดี่ยวแต่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ทีนี้ไปดูพืชชนิดอื่นบ้าง ส่วนในกรณีของพืชตระกูลกล้วยนะกล้วยนี่ก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แบบนี้นะ เห็นแนวเส้นใบไหม เส้นใบพวกนี้ก็เรียกว่าเวน V I E I N เวนนะส่วนตรงนี้มิดริบเส้นกลางใบ พืชพวกตระกูลกล้วยเนี่ย ซึ่งเราเรียกใบของมันว่าใบตองเนี่ยนะ เส้นใบเนี่ยมันจะขนานเป็นขนานกันนะเส้นใบจะขนานกันลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะเด่นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะเพราะฉะนั้นกล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวส่วนมะละกอเมื่อกี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะ ทีนี้ดูต่อไป หาความรู้ไปเรื่อยๆนะในสวนใน ที่นอกห้องเรียนเนี่ยเราสามารถจะหาความรู้ได้ทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปจำกัดความรู้ว่าจะต้องอยู่ในห้องเรียน คืออย่างนี้นะเวลาที่ เราอยากรู้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนเราก็รู้นะถ้าเราคิดเป็นนะเราพยายามสืบหาความรู้เราอยู่ที่ไหนเราก็รู้ แต่ในทางตรงข้ามถ้าเราไม่อยากรู้เนี่ยนะต่อให้เรายัดเยียดความรู้เข้าไปมันก็ไม่รู้เพราะเราไม่อยากรู้นะเพราะนั้นต้องฝึกวิธีการคิดของตัวเราด้วย นะ พวกต้นหมากนะต้นหมากก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะ ค่อยๆมาเรื่อยๆ ส่วนต้นนี้นะ ต้นนี้เป็นพวกพลับพลึงนะพลับพลึงเนี่ยเป็นพืชมีดอก นะตระกูลพืชใบเลี้ยงเดี่ยว นะอยู่ในไฟลัม Anthophyta นะอยู่ใน family หรือวง Amaryllidaceae คนที่จะไปสอบโอลิมปิกต้องรู้ถึงระดับวงหรือ family ด้วยนะพลับพลึงนี่ Amaryllidaceae นะ น่าจะต้องระวังนิดหนึ่งคำว่าพลับพลึงเป็นชื่อของพืชนะพลับพลึงนี่เป็นชื่อพืชแต่ถ้าพลับพลึงทะเลเป็นชื่อของสัตว์ นะ เพราะบางทีชื่อคล้ายๆกันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตคนละกลุ่มเลยฟังอีกครั้งหนึ่งนะพลับพลึงเป็นชื่อของพืชแต่ถ้าพลับพลึงทะเลเป็นชื่อของสัตว์ไฟลัม Echinodermata คลาส Crinoidea ต่อไปทีนี้มาดูพืชที่ไม่มีดอกบ้างนะ พืชไม่มีดอกอย่างเช่นกลุ่มเฟิร์นนะจริงๆเฟิร์นมีหลายชนิดนะไม่ว่าจะเฟิร์นที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเฟิร์นฮาวายนะแต่นอกจากเฟิร์นฮาวายแล้วก็จะมีเฟิร์นอีกแต่ไม่ได้อยู่ในภาพตรงนี้นะเช่นพวกเฟิร์นใบมะขามเฟิร์นก้านดำเฟิร์นพลาสติก นะเฟิร์นนาคราชอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ พืชกลุ่มเฟิร์นเนี่ยส่วนมากจะเป็นพืชล้มลุกนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยพืชกลุ่มเฟิร์นที่ยืนต้นก็มีเราเรียกว่า tree fern tree fern เนี่ยที่พบมากในประเทศไทยก็ได้แก่พวกเฟิร์นมหาสดำ นะเฟิร์นมหาสดำจะพบมากแถบภาคใต้นะแถวเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ ส่วนเฟิร์นที่เราได้เห็นเนี่ยเรียกว่าเฟิร์นฮาวายนะ จุดๆที่เราได้เห็นเป็นสีส้มๆเนี่ยพอแก่เต็มที่มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มนะเราเรียกว่ากลุ่มของอับสปอร์หรือ sorus S O R U S นะ sorus นะ หนึ่ง sorus เนี่ยจะสร้างสปอร์นะโดยกระบวนการไมโอซิส MEIOSIS ไมโอซิสนะเพราะฉะนั้นการสร้างสปอร์ในพวกเฟิร์น นะหรือในกลุ่มพืชนะชั้นสูงเนี่ยมันจะสร้างในกลุ่มของอับสปอร์นะหนึ่ง sorus เนี่ยมันจะมีหลายสปอร์นะสปอร์ตกไปก็จะงอกเป็นต้นแกมิโตไฟต์ ถ้าใครอยากรู้คำศัพท์แบบเกี่ยวพวกว่า sorus เป็นยังไงต่างจาก strobilus ไหมนะคือถ้าในเฟิร์นเนี่ยเขาเรียก sorus แต่ถ้าในกลุ่มสนพวกปรงเนี่ยเราเรียกว่า strobilus นะพวกนี้ล้วนแต่เป็นกลุ่มอับสปอร์ นะ แล้วต่อไปมันเกิดกระบวนไมโอซิสนะกระบวนการไมโอซิสสร้างสปอร์แล้วตกเป็นต้นแกมมิโตไฟต์ไปสร้างแกมมีตคือเซลล์สืบพันธุ์นะแล้วงอกยังไงต่อต้องไปดูเรื่องวงชีพสลับของพืชนะ พืชทุกชนิดมีวงชีพสลับนะหรือการสืบพันธุ์แบบสลับนะ ได้เห็นได้ว่า ภายในสวนเล็กๆไม่ว่าจะที่ไหนที่บ้านนะที่สวนสาธารณะนะ ล้วนแต่มีแหล่งความรู้ทั้งนั้นขึ้นกับว่าเราอยากรู้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆดูไปค่อยๆสังเกตไปค่อยๆคิดไปก็จะได้ความรู้นะ ตรงนี้มีพืชหลากหลายนะมีพืชที่หลากหลายอยู่ ทั้งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็เส้นใบ อันนี้ทบทวนไปด้วยนะเส้นใบเลี้ยงพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็เส้นใบขนานกันถ้าพืชใบเลี้ยงคู่ก็เส้นใบแตกเป็นร่างแห อย่าลืมว่าเส้นใบคือแนวของท่อลำเลียงนะเพราะฉะนั้นการที่พืชมีเส้นใบเนี่ย ก็ช่วยทำให้ลำเลียงได้นะ ลำเลียงได้ดีแล้วก็ส่งเสริมทำให้พืชเนี่ยได้รับสารอาหารได้รับน้ำอย่างเพียงพอ นะ อันนี้คือในกรณีของพืชนะ ทีนี้ในกรณีของสัตว์เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไหม ในกรณีของสัตว์เอาพอดีเจอเลยนี่ อย่างเช่นในกรณีของสัตว์เนี่ยนะคือในสวนมันไม่ได้มีแต่พืชอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นความรู้จากนอกห้องเรียนเนี่ยมันไม่ได้มาทีละบทนะเราสามารถเชื่อมโยงเรื่องได้ อย่างในกรณีของหอยที่นักเรียนเห็นเนี่ยอันนี้คือหอยทากนะ หอยทากเป็นสัตว์ในไฟลัมมอลลัสกา นะไฟลัมมอลลัสกานะอยู่ในคลาสที่ชื่อว่าแกสโตรโพดาเราเรียกว่าพวกแกสโตรปอด ไฟลัมชื่อมอลลัสกาคลาสชื่อแกสโตรโพดาสัตว์เรียกว่าพวกแกสโตรปอดนะ หอยทากนี่ต่างจากหอยทั่วไปตรงที่ว่ามันอยู่บนบก เห็นนะเพราะนั้นมันจะหายใจด้วยปอดหรือโครงสร้างคล้ายปอดนะไม่ใช่เหงือกแบบหอยทั่วไปนะหอยทากเป็นหอยฝาเดียวนะหรือหอยกาบเดียวอยู่คลาสแกสโตรโพดา ลักษณะของฝาของมันเนี่ยหรือกาบของมันนะจะมีลักษณะคือ มีลักษณะการเวียนนะเวียนคล้ายๆบันไดเวียน ท่านนักเรียนมองจากยอดของเปลือกหอยลงมาที่ฐานนะเขานับจากยอดลงมาที่ฐานนะลักษณะเวียนแบบนี้เรียกว่าเวียนขวา ท่านนักเรียนคนช่างสังเกตนะ พวกหอยฝาเดี่ยวทั้งหลายหอยฝาเดี่ยวหรือหอยฝาเดียวเนี่ยนะทั้งหลายไม่ว่าจะหอยทากหอยเดือ นะพวกหอยสังหอยขมหอยโข่งอะไรทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่เกือบ 100% นะเปลือกจะเวียนขวา นะ แล้วลักษณะของเปลือกก็จะมีลวดลายการมีลวดลายช่วยให้พรางตัวได้นะพอพรางตัวได้ก็อยู่รอดพออยู่รอดก็สืบพันธุ์ต่อพอสืบพันธุ์ต่อไปก็มีวิวัฒนาการเห็นนะเพราะนั้นกระบวนการต่างๆในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมดนะไม่มีเส้นกั้นบทนะได้ค่อยๆเชื่อมโยงความคิดไป นะปัจจุบันเมือกของหอยทากนี่นะเขาเอาไปประยุกต์นะทำครีมทาผิวนะหรือมาสหน้าได้ด้วยอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็ต้องไปศึกษาเอาเองนะนอกห้องเรียนต่อไปอีกอะ สรุปก็คือเป็นสมมาตรแบบ bilateral แต่เป็น bilateral แบบพิเศษที่เรียกว่า modified bilateral symmetry อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น ความรู้นอกห้องเรียนนะนักเรียนสามารถศึกษาด้วยตัวเองได้นะและเอาความรู้นี้ไปประกอบกันในห้องเรียน วันนี้เรารู้ว่า พืชใบเลี้ยงเดี่ยวดูยังไงพืชใบเลี้ยงคู่ดูยังไงนะดูจากเส้นใบได้ไหมใบมะละกอเป็นใบเดี่ยวแต่ต้นมะละกอเป็นพืชใบเลี้ยงคู่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะเรามาดูว่าเฟิร์นเป็นพืชที่ไม่มีดอกนะส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุกยกเว้น tree fern อันนั้นจะพบในป่า นะ อันนั้นเป็นพืชยืนต้นได้เหมือนกันนะกลุ่มอับสปอร์ที่อยู่ใต้ใบเฟิร์นเราเรียกว่า sorus นะเกิดกระบวนการไมโอซิสทีนี้เวลานักเรียนไปสอบเขาอาจจะไม่ถามตรงๆว่ากระบวนการไมโอซิสเกิดที่ sorus ใช่ไหมของเฟิร์นนะเขาอาจจะถามเลี่ยงๆไปเช่นกระบวนการ crossing over เกิดตรงไหนของเฟิร์นนะกฎเมนเดลข้อ1ข้อ2เกิดตรงไหนกฎเมนเดลข้อ1ข้อ2เนี่ยจากเรื่องพันธุศาสตร์ไปสัมพันธ์กับกระบวนการไมโอซิสก็เกิดที่ sorus ของเฟิร์นถ้าถามเรื่องเฟิร์นแต่ถ้าไปถามเรื่องพืชมีดอกไปถามเรื่องต้นถั่วลันเตานั่นเลยก็ต้องไปตอบอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องกระจายความรู้เชื่อมโยงความรู้ให้ได้ นะแล้วเรารู้เรื่องพืชอยู่เมื่อกี้ไปมาพอมาเจอสัตว์แล้วก็ดูเรื่องสัตว์ต่อไปเห็นนะเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดบทไม่ได้จำกัดว่าจะต้องดูเรื่องพืชตลอดดูเรื่องสัตว์ตลอดนะเราจะมาประยุกต์เข้าที่ตัวเราก็ได้ว่านะสัตว์แต่ละอย่างพืชแต่ละอย่างมีบทบาทยังไงต่อชีวิตเราอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นหวังว่า นักเรียนควรจะศึกษานะชีววิทยาหรือแม้แต่วิชาอื่นเนี่ย ให้ได้นะ โดยไม่คำนึงถึงว่าจะต้องอยู่ในห้องเรียนหรืออยู่หนังสือเท่านั้นนะเราต้องเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นอย่าลืมนะว่าคนที่อยากมีความรู้อยู่ที่ไหนก็รู้ คนไม่อยากมีความรู้ต่อให้ยัดเยียดความรู้ก็ไม่รู้ นะ